ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย
สวัสดีครับ ผมช่างวุฒิ SVAUTOTIRE นะครับ วันนี้จะมานำเสนอรถ Revo หัวเดียวนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้ครับผมก็ลองมาเล่อุปกรณ์ แล้วก็แนวทางในการตกแต่งรถ รีโวหัวเดียวตัวนี้นะครับ ลองเล่ว่าการตกแต่งจะออกมาแนวไหนนะครับ ครับผมแล้วก็ ตัวนี้ก็ในแหละชมชัดๆนะครับ เป็นกันชนหน้า ที เจ เอ็ม นะครับ ตัวซ้ำเขาครับผมแล้วก็แนวทางในการแต่งตัวนี้ก็คือคันนี้จัด ถือว่าจัดเต็มมากครับผมเพราะถูกรายละเอียดถูกสินค้าถูกตัวเนี่ยที่จัดเอามาใช้ในรถคันนี้คือล้วนแต่เป็นคุณภาพทั้งนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าอุปกรณ์ตกแต่งทั้งหมดเนี่ยมีอะไรบ้าง อองค์ประกอบในการตกแต่งมีอะไรบ้างนะครับ ก็คือตัวนี้ <coughs> ไฟที่เจมนะครับ ตัวนี้ก็ ประมาณแปดนิ้วนะครับ ความกว้างของเลนนะครับแปดนิ้วครับตัวนี้ได้ไฟสิบสองโวลต์ยี่สิบสี่โวลต์ได้ครับผม อ่าแล้วก็ตามมาก็จะเป็นวินนะครับอ่าสิ่งที่คาดไม่ได้ก็คือวินนะครับ อ่าวินตัวนี้ หนึ่งหมื่นสองพัน ปอนด์นะครับ เป็นของที่ จี เอ็ม นะครับ อ่าแบบเฉียก หรือว่าผ้าที่ก็เรียกกันง่ายๆนะครับ คันนี้เอาจริงๆก็คือเป็นรีโวหัวเดียว แต่ว่าเราได้เปลี่ยนโฉมจากอ่าหัวเดียวมาเป็นสี่ประตูอ่าครับผมก็คือเปลี่ยนแก้มเปลี่ยนทุกอย่างครับเปลี่ยนแก้มเปลี่ยนกันชนเปลี่ยนไฟหน้าเพื่อจะมาเป็นโฉมตัวใหม่ครับผม <coughs> แล้วก็ตามด้วยมาก็อุปกรณ์ไส้เลี่ยว ตัวนี้คาดไม่ได้ครับใน สำหรับค่าลุยครับผมเพราะสามารถป้องกันและก็ safety รถได้ดีมากครับตัวนี้คือสำคัญเลยสำหรับค่าลุยนะครับ แล้วก็ตามมาบันไดนะครับ <coughs> ตัวนี้เป็นไซเลี้ยวที่ จี เอ็ม อ่าครับผม ตามนี้เลยครับงานสวยมากครับผมแล้วก็ผมเอามาใส่กับ บันได jungle ครับผมอ่าตัวนี้เอามาแมปแมปข้าวครับบันได jungle นะครับ อ่าแล้วก็ตามมา กระบะร้อย กระบะอลูมิเนียม ครับผมกระบะอลูมิเนียมตัวนี้ผมได้ไปทำสีให้เข้ากับตัวรถ ครับผมเดิมที่แล้วก็จะเป็นสีอลูมิเนียม ที่ทุกคนเห็นทั่วไปนะครับ อ่าแต่ว่าเราออกมาทำสีไหมเพื่อให้มันดู อ่าดูรู้ได้ไงครับจะดูรู้อ่าแล้วก็จะเป็นอุปกรณ์ทั้งนะครับทั้งตัวนี้ ที่เราได้อ่าออกแบบ ออกแบบเองแล้วก็สั่งทำ ครับผมตามใจ อ่าลูกค้า จะอยากได้แบบไหนชอบแบบไหนครับก็คือสั่งตีได้ ไม่ว่าหลอดรุ่นไหนก็คือสั่งตีได้ครับแล้วก็จะเป็นวงล้อวงล้อตัวนี้ผมก็สั่งตีเองครับ คืองานพวกนี้เป็นงาน modify ดังนั้นเลยครับงานสั่งตี ครับผม ส่วนกระบะลอยจะเป็นกระบะตรงรุ่นนะครับตัวสำหรับรีโวว่าเดียวครับผมแล้วก็กันชนหลังเป็นของ ที่เจมครับ กันชนหลังที่เจม แล้วก็ วินหนึ่งอ่าเก้าพันห้าร้อยปอนด์ครับตัวนี้ ก็คือได้เอากันชนที่เจมมาดัดแปลงใส่วินที่เจม อ่าครับโดยปกติจะไม่มีฐานตัวนี้มาแต่ว่าทางบริษัท SVAUTOTIRE เนี่ยได้ จัดทำตัวนี้ขึ้นมาเพื่อให้ มีประสิทธิภาพในการลุยมากยิ่งขึ้นครับผม ครับ ครับก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออ่า การ เอาไหมพี่
ครับ
เอ่อกระบะลอยตัวนี้นะครับก็จะมีอ่าส่วนองค์ประกอบองค์ประกอบก็คืออ่าลิ้นชัก และง่ายๆภาษาใต้ก็คือลิ้นชักหรืออุปกรณ์เก็บของจัดเก็บของครับที่ไม่ที่มากับกระบะลอยครับผมอ่าเดี๋ยวจะให้ดูนะครับเป็นอุปกรณ์เก็บสัมภาระตัวนี้ครับกันน้ำอ่าครับ <coughs> กันน้ำยาวมาครับตัวนี้ครับ ไว้เก็บอุปกรณ์สัมภาระ ซึ่งดูดีแล้วก็เรียบร้อยมาครับงานตัวนี้ ตัวนี้จะมาควบคู่กับกระบะลอยครับ แล้วก็มีล็อกนะครับ มีล็อก กันขโมย ครับผม แล้วก็ตามด้วยมาทั้ง <coughs> ทั้งคางทั้งคางตัวนี้นะครับทั้งคางสังตีนะครับสังถ้ำ อ่า แล้วก็จะเป็นกระจก กระจกมองข้างนะครับ อ่ากระจกมองข้าง กระจกมองข้างนี่ ยืดได้นะครับ สำหรับอ่าหลอด วายหลักพวงหลักอะไรนะครับ แล้วก็ตามด้วยมาสน็อกเกิลสน็อกเกิลจะเป็นท่อสเตนเลสครับแต่ว่าตัวนี้ผมได้เอาไปทำสีครับผมเพื่อให้ดุดันยิงยิงขึ้นครับผม <coughs> ตามด้วยมาครับเดี๋ยวก็มาดูอุปกรณ์ช่วงล่างครับว่าคันนี้ได้ทำอะไรไปบ้างนะครับอ่า ครับผม ก็ตัวนี้ก็ได้เปลี่ยนแม็ก แม็กนะครับแม็กของที่เจมนะครับตัวนี้เนื้อสีแต่คุณภาพนี้ แข็งแรงมากครับผมแล้วก็จะตามด้วยมายางยางแม็กซิสนะครับยางแม็กซิส สามห้าครับยางสามห้ายางสามห้านะครับขอบสิบเจ็ดครับผมตัวนี้ ครับเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ช่วงล่างนะครับคันนี้ว่าได้ใส่อะไรไปมั่งนะครับก็คือเบื้องต้นก็คือแม็กนะครับแม็กเป็นแม็กของที่เจมนะครับตัวนี้ครับที่เจมเป็นคนนำข่าวครับผมแล้วก็ยางจะใช้เป็นยางสามห้าของแม็กซิสนะครับแล้วก็ช่วงล่างก็จะเป็นของที่เจมเหมือนกันครับผมตัวนี้ก็โช้คสปริงครับก็จะเป็นของที่ จี เอ็ม ครับ เพื่อ ทำไมถึงเป็นของที่ จี เอ็ม ตัวนี้เพราะว่าอ่าสปริงตัวนี้มันจะรองรับขาเค สำหรับอ่าคนที่ใช้กันชนมานะครับกันชนเล็กน้ำหนักเยอะตัวนี้จะมีคาเคในการใช้ สปริงนะครับคือสำคัญมากครับ ครับผมตามได้มาก็จะเป็น <coughs> เนบนะครับเนบ เป็นเนบ เปลี่ยนเนบครับเนบ เนบก็จะเป็นของที่จิมเหมือนกันครับแล้วก็โช้คก็เป็นของที่จิมนะครับตัวนี้ ครับ เพื่อให้มันขับดี ประสิทธิภาพท่านใดอยากจะทดลองขับรถที่ทางบริษัท เอส วี Auto Thai ได้ จัดแต่งไว้แล้วก็สามารถเข้ามา ทดลองขับได้ที่ลานที่บริษัท เอส วี Auto Thai นะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว ที่ลานเนี้ย มีสินค้าอีกมากมายและก็หลากหลาย ที่จะให้ลูกค้าเข้ามาชมเข้ามาลอง อันนี้ก็ขอฝากลูกค้าติดตามทางเพจ
ครับผม
Facebook เอส วี Auto Thai ครับผมเดี๋ยวผมจะมีสินค้าตัวไหนหรือว่าการตกแต่ง แนวไหนมาเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ลูกค้าได้ชมเรื่อยๆนะครับว่าเราได้ทำตัวไหนไปบ้างได้ จัดตัวไหน ไปบ้างนะครับเดี๋ยวเราคอยมารับชมกันอีกรอบนะครับขอบคุณครับ
ถ้าเราเหนื่อยล้าจงเดินเข้าป่า อย่างน้อยก็ไม่ต้องพบเจอคนใจร้ายอย่างเธอ ค ที่ไม่มีน้ำใจ ไม่มีเยื่อใยให้คนเคยรักกัน ใจร้ายอย่างเธอ ต้องทิ้งให้อยู่คนเดียว เพื่อเธอเหงาขึ้นมา